สวัสดีครับ พบกับ หนึ่งสองสาม อีกแล้วนะครับ มาในเกม Fishing Planet ครับ วันนี้เราก็จะมาฟาร์มเงินกันนะครับ จากเลเวล ยี่สิบ ถึงเลเวล ยี่สิบห้า ครับ ฟาร์มเงินได้ ยาวๆเลยครับ อาจจะฟาร์มถึงได้ถึงเลเวล สามสิบ ก็ได้นะครับ อันนี้ผมนะ ใครที่เงินน้อยๆก็แล้วก็มีเทคนิคการขายปลาด้วยนะครับ ว่าเราไม่ต้องออกจากบ่อ ไม่ต้องเสียค่าเข้าออกนะครับ คือเราอยู่ได้ยาวๆตลอด ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ ผมไปดูช่องอันหนึ่งเออ ผมก็เออ รู้ไงไม่เท่ารู้งี้นะครับ <laughs> อ่า คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ เมื่อผมรู้แล้วก็มาบอกต่อๆกันนะครับ เราจะเตรียมไป หนึ่งเหยื่อปลอม เอ่อ คันเบ็ด แล้วก็เหยื่ออันนี้ คันตีหน้าดินนะครับ แล้วก็ไปซื้อเหยื่อก่อน มาที่ช็อป มาที่ แบรด แบรด ก็มาซื้อปลาตัวนี้ครับ นี่ปลาสามร้อยนะครับ ปลาตัวนี้ ซื้อไปเลย ซื้อไปอีก ซื้ออีก ซื้อไปเยอะเลย เอา กี่ตัว สี่สิบ แล้วก็จะมาด่านนี้นะครับ ด่านนี้ หนึ่งเดย์ แล้วก็จะมาซื้อ ตั๋วครับ เก้าร้อย บาย แล้วก็เข้าไปเลย มาจุดที่มีเรือนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เซตเหยื่อปลอมก่อน เราจะใช้ นีโร่สปูนนะครับ นี่เป็นเหยื่อตัวนี้หรือจะใช้ตัว มีเดียมสปูนก็ได้นะ แต่ผมจะใช้มีเดียมสปูน ไอ้พวกนี้เอาใส่อย่างนี้ดีกว่า สีชอบ เอากดเข้าไปเลย เก็บตังค์ซื้อ ซื้อเบ็ดใหม่ อ่า มาเลยเราไม่ต้องเลือกเวลาก็ได้ อากาศเป็นใจอยู่ วิ่งช้าแท้ปะอืมแล้วก็จะมาชอบจุดประจำของผมนะครับ เออ อันนี้คันตีหน้าดิน วางลงไป แล้วก็จะเปลี่ยนออกคันตีหน้าดินนะ เหยื่อเป็นเหยื่อปลานี่นะ จุดที่ผม เอ้า เออ จุดที่ผมตีไปประจำนั้นนี่คือจุดนี้นะ ปลาใหญ่กินดีนะครับ ช่วง ช่วงนี้ อ่า แล้วก็จะตีไป ตีไป ที่ผมซื้อไว้ผมก็จะอยู่ยาวๆเลยนะ อันนี้ ตีคันตีอย่าปลอมครับ นี่ เนโลสปูน จะตีไปนี่ ไป ไปละตีไประยะนี้แหละครับ ก็หมุน เดี๋ยวให้ลงจมน้ำก่อน ให้เหยื่อจมน้ำก่อน แต่แต่เทคนิคใครจะนะครับ จะกด หมุนหยุดหมุนหยุดหมุนหยุดก็ได้ แต่ผมจะกดออโต้แล้วกดตัวนี้ย้ำๆครับ นี่ ทวิชชิ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกทวิชชิ่ง ก็จะกดตัวนี้มา โอ้ย เฮ้ย กัดแล้ว อ่า กัดแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียวกัดแล้วครับ ปลาตัวใหญ่อยู่นะครับ กด อ่า ออโต้ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ โตกว่าแน่นอนครับ ไซส์นี้ มาได้แต่แต่เลเวลแปดขึ้นนะครับ ด่านนี้ ใครจะมา ใครมีตังก็ มาตั้งแต่เลเวลแปด อยู่ได้ยาวๆเลยนะ ถ้าใครถึงเลเวลแปด แนะนำให้ไปซื้อคันเบ็ดที่รับน้ำหนักได้สองกิโลขึ้นนะครับ ด่านนี้ อ่า มาดูครับ ปลากิโลกัน นี่โอ้โล โลกว่าโลห้าขีดนั่นไงได้เงินสองร้อยฟาร์มเงินได้ยาวๆเลยนะ เก็บไป จุดเดิมครับจุดเดิมแถวนี้แหละครับอยู่แถวต้นไม้นะครับละแวกนี้ครับปลากินปลาใหญ่กินดีเนี่ย นี่ผมจะไปจุดเดิมครับ เหยื่อปลอมยังไม่ทันได้อันนี้เลย เปลี่ยนเปลี่ยน เก็บเงินซื้อคันเบ็ดใหม่ก่อน รู้สึกว่าไปด่านบ่อกระพง มันจะรับไม่ไหว <laughs> ขาดทุนเลยค่าบ่อเจ็ดพันห้าได้คืนมาแค่ห้าพัน ถ้าใครขี้เกียจก็เหมือนผมนะครับทำแบบนี้ก็ได้ โหมดออโต้แล้วกดอันนี้ยึกๆเอา ถ้าเล่นในคอมจะจะเล่นง่ายกว่านะครับผมผมก็มีในคอมนะแต่ว่าคอมผมไฟช็อต <laughs> เล่นจนช็อต หาตังเก็บตังซื้อใหม่อยู่ เล่นจนช็อตครับ อันนี้ฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับอยู่ถึงเลเวลยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ได้นะครับ นี่ด่านฟาร์มเงินนะครับ ได้เงินเยอะครับด่านนี้ปลาตัวใหญ่อยู่ ไซโลขึ้น อยู่ได้ยาวๆนะครับนี่ เดี๋ยวเราได้อีกสักตัวให้ดูก่อน ตัวไหนจะกินก่อน นี่กัดแล้วอยู่ใกล้ๆ <laughs> กัดแล้วอยู่ใกล้ๆ ต่อหน้าเลยกัดต่อหน้า ปลาอะไรวะ ลืมอ่านชื่อปลาให้ดู นี่ เวลลี่ โอ้ปลาตัวนี้แพงนะ นี่ไง นี่ ย้อนแสงไหม นี่ มันอ่านว่าอะไรวิววิววิวไอล่ะ อ่าเก็บไปนี่ครับโอ้ตัวสามร้อยเลยนะ ไปต่อ อีกสักตัว ตอนกินกินทีทีนะครับเกมนี้ ไอ้ด่านนี้นะ นี่กัดแล้ว <laughs> อ่า กัดแล้ว คันหน้าดินกัดแล้ว ปลาอะไร น่าจะจัวใหญ่อยู่นะ ไซโลขึ้นครับบ่อนี้ นี่ฟาร์มเงินได้ยาวๆใครอยากฟาร์มเงินครับ อยู่ได้ยาวๆเลย แนะนำให้ซื้อกระชังมาเยอะๆ ก่อนนะครับ จะดีจะดีมากจะได้ไม่ต้อง เสียเวลานี่ เดี๋ยวการขายปลาแล้วไว้ไว้คลิปหน้านะครับ ค่อยจะมาบอก คลิปนี้ขอนี่ก่อนครับ เพิ่งจะเข้ามายัง กระชังยังไม่เต็ม นี่โอ้ ครั้งละสามร้อยสามร้อยเลย เอาละครับ ถ้าใครอยากรวยก็มาบ่อนี้ได้นะครับ ช่วงเลเวลยี่สิบถึงสามสิบอยู่ได้ยาวๆนะครับ ก็มาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ